เหมือนกับที่สุพรรณบุรีเหมือนกันนะคะ ล่าสุดเขามีการส่งผู้ที่ผ่านการกักตัวครบ 14 วันที่ Local Quarantine นะคะ กลับบ้านส่งคนปลอดเชื้อสู่สังคมปลอดภัยค่ะ นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมด้วยนายแพทย์วรงค์รุ่งเรืองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุพรรณบุรีส่งตัวผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงไวรัสโควิด -19 เข้ากักตัวใน Local Quarantine ที่โรงแรมกีฬาสุพรรณบุรีครบ 14 วันตามเกณฑ์ของกรมควบคุมโรคจำนวน 18 รายนะคะพร้อมทั้งมอบใบรับรองผู้ที่ผ่านการกักตัวและยังมีวัตถุมงคลและที่สำคัญกว่านั้นก็คือมีเจลแอลกอฮอล์มอบให้ด้วยนะคะท่านผู้ว่าท่านกล่าวขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้ความร่วมมือกับทางราชการเมื่อกลับบ้านแล้วก็ขอให้ปฏิบัติการตามมาตรการป้องกันโควิดอย่างเคร่งครัดโดยสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าตลอดเวลาที่อยู่ในพื้นที่สาธารณะหมั่นล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างแล้วก็ใช้แอปพลิเคชันไทยชนะหมอชนะในทุกๆพื้นที่ด้วยสำหรับสถานการณ์โควิดระลอกใหม่ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะพบผู้ป่วยสะสม 16 รายรักษาหายแล้ว 9 รายรักษาตัวอยู่ 7 รายมีผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงกักตัวอยู่ 25 รายขณะที่โรงแรมกีฬารองรับได้ 61 ห้องหากสถานประกอบการที่พักใดนะคะสนใจสมัครเข้าร่วมเป็น Local Quarantine ก็สามารถแจ้งได้ที่ Facebook ของนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ